เขาถามว่า คำตอบใดคือเซลล์สืบพันธุ์ embryo และไซโกต ประเด็นคือตอบตามลำดับค่ะ ตอบตามลำดับนะ ตอบข้อไหนเอ่ย น้องภูมิข้อ9ตอบ1ข้อ9ถูกต้อง เยี่ยมมากเลย ข้อ รอคำตอบนะ ข้อ10ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ10ตอบข้อไหน ตอบข้อไหนกัน ข้อ10เป็นที่อยู่ของคลอโรฟิลล์อันนั้นคือคลอโรพลาสต์ใช่ไหม คือบังเอิญว่ามันไม่มีสีเนาะ ถ้ามีสีก็คือง่ายเลย ถ้ามีสี คือมันมีของข้างในตั้งเยอะแยะ มันเหมือนถุงใส่ของที่มีน้ำ น้ำก็คือไซโทพลาซึมใช่ไหม ข้อเมื่อกี้ แล้วก็มีของข้างในมีคลอโรพลาสต์ มีนิวเคลียส มีไมโทคอนเดรีย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แปลกๆเยอะแยะมากมาย แต่คราวนี้เราบอกไม่ได้ว่ามัน จะคืออะไร มันจะคืออะไรเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือเขาบอกว่า ให้คำตอบตามส่วนกลางเนาะ ก็คือ vacuole เพราะมันมีขนาดใหญ่ มันมีขนาดใหญ่เนาะ อันไหนอีก <laughs> ข้อ10มา รอคำตอบ ข้อ10ตอบข้อ2 น้องต้าตอบข้อ1 สโนตอบข้อ1 ยูกิตอบข้อ1 ทอฝันตอบข้อ1ข้อ10ข้อ10ตัวเลือกใดหมายถึงเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์สืบพันธุ์ในที่นี้น่าจะเนาะ สังเกตมาจากรูปเลยรูปตัวในตัว pre-test มันหน้าตาแบบนี้แหละ ก็คือตัวนี้ไอตัวเล็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะมีขนาดเล็ก ตัวนี้คือตัวอสุจิค่ะ ตัวนี้คืออสุจิ ส่วนอีกอันนึงคือเซลล์ไข่ค่ะ ตัวนี้คือเซลล์ไข่ A กับ B ใช่เซลล์สืบพันธุ์ไหม ใช่เนาะ A กับ B ใช่เซลล์สืบพันธุ์ทั้งคู่แต่ระวังให้ดีนะ สังเกตคำถาม คำถามมี3อย่าง เซลล์สืบพันธุ์ embryo ไซโกต คำถามมันมี3อย่างนะ เซลล์สืบพันธุ์ embryo ไซโกต แสดงว่าไอ้ choice ที่ตอบเนี่ย มันต้องเป็น3อย่างนี้ ถ้าเราดันไปตอบ A กับ B เนี่ย มันจะเกินทันเนาะ เพราะว่าต้องมีพื้นที่ให้ embryo อีก1อัน มีพื้นที่ให้ไซโกตอีก1อัน เพราะฉะนั้นเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ A ก็ B ไม่ A ก็ B เนาะ เซลล์สืบพันธุ์ตัด choice ค่ะ ตัด choice ไปเลย ตัด choice ไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปคิดต่อเนาะ A กับ B อันถัดมาคือ embryo embryo คือกลุ่มเซลล์ที่หลังจากปฏิสนธิแล้วเกิดการแบ่งเซลล์ได้ค่ะ ส่วนไซโกตอันนี้เดี๋ยวควรเขียนเพิ่มให้ เรื่องนี้จะเรียนหลักๆใน ม.1 เรียนครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเรียนอีกทีก็คือพันธุกรรมในม.3 ค่ะไซโกตก็คือเซลล์แรกหลังจากเกิดการปฏิสนธิค่ะเซลล์แรก จากการ ปฏิสนธิปฏิสนธิคงไม่ต้องเขียนอธิบายแล้วเนาะปฏิสนธิก็คือเซลล์ ไข่กับอสุจิผสมกันเนี่ยอันนี้มันยังไม่ผสมนะอสุจิยังว่ายไม่ถึงนิวเคลียสนะมันต้องแบบเข้าไปในนิวเคลียสก่อนเพราะฉะนั้นเซลล์ที่เป็นไซโกตคือ D ค่ะ ไซโกตคือ D เพราะฉะนั้น D อยู่ท้ายแถวD อยู่ท้ายแถวอันนี้ A กับ B อันไหนก็ได้เพราะฉะนั้น D คืออยู่ท้ายแถวข้อนี้จึงตอบข้อ2ค่ะส่วน Embryo คือกลุ่มเซลล์มันไม่ใช่เซลล์เดียวแล้วปฏิสนธิปุ๊บ ก็คือเป็นปฏิสนธิเนาะก็จะกลายเป็น Embryo กลายเป็นโทษทีปฏิสนธิเสร็จเป็นไซโกตก่อนเป็นไซโกตก่อนตัวนี้คือไซโกต หลังจากไซโกตพวกนี้ถึงจะเป็น embryo โอเคไหมกลุ่มนี้ถึงจะเป็น embryo คราวนี้มันไปเป็น embryo ไปถึงไหน อันนี้จะเป็น embryo หลังจาก embryo ถ้ามันเหมือนตัวคน ถ้ามันเหมือนตัวคนตัวคนหน้าตาเป็นไงอ่ะ ควรวาดรูปไม่เก่ง <laughs> ตัวคนอันนี้หน้าตาตัวคนเหมือนคนนะ หน้าตาเหมือนคนเนาะอันนี้เหมือนคนนะดูให้เหมือนคนเหมือนคนแต่ยังอยู่ในท้องแม่หมายความว่ามีแขนมีขามีหัว เรียบร้อยอันเนี้ยเขาเรียกว่าฟีตัสค่ะอันนี้ฟีตัส อันนี้คือฟีตัสเหมือนคนมากเนาะคนเราไม่จำเป็นต้องถนัดทุกเรื่องโอเคป่ะควรเป็นคนไม่ชอบเรียนศิลปะเป็นคนไม่ชอบเรียนศิลปะเหมือนเราแหละไม่ชอบเรียนแต่เราต้องเรียนหนังสือให้ได้ทุกวิชาก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราเก่งแล้วเราค่อยเลือกเรียนเฉพาะวิชาได้ คนเรียกฟีตัสถูกต้องอันนี้ดูเป็นคนเนาะอ่ะใช้ได้แสดงว่ายศดูรูปคนของครูเป็นคน <laughs> เพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงตอบว่า ข้อ2เรียงตามลำดับเหมือนเดิมเน้นย้ำว่าให้ตามลำดับ เซลล์สืบพันธุ์ไม่ A ก็ B ตัวใดตัวหนึ่ง Embryo คือตั้งแต่ stage E ขึ้นไป E F G ได้หมดตัวไหนก็ได้ส่วนข้อสำคัญวัดกันที่ไซโกตค่ะข้อนี้ควรใช้เวลาไม่เกิน30 วินาทีเวลาไปเจอในข้อสอบนะ